วิธีตำบักหุ่งง่ายๆเบิ่งได้จากคลิปนี้ ขั้นตอนแรกก็เอาบักหุ่งมาปอกเปียก ปอกเปียกแล้วก็นำมาฝาน เอ้ย ปอกเปียกแล้วก็นำมาสับ สับเส้นน้อยเส้นใหญ่เส้นแบบใดมักแบบใดก็สับไปเลยจ้ะ สับบักหุ่งแล้วแล้วก็เตรียมบักพริกบักนาวบักเขือเคือมา อันดับแรก เอ้า อันดับต่อไปคือสิอันดับแรกดูแท้ก็ใส่บักพริกลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลปี๊บ คันผู้ใดบ่มักกระเทียมก็บ่ต้องใส่กระเทียมเด้อจ้า มันแล้วแต่คนมักจ้า แล้วก็โขลกโขลกโขลกตำตำตำให้มันละเอียด ปาดบักเขือเคียลงไป ใส่ปลาแดกลงไป บีบบักนาวลงไปจักเปียงจ้า คันมักส้มหลายก็ใส่หลายก็ได้อันนี้ ยั่วยั่วยั่วให้เข้ากันบัดนี้ คันผู้ใดอยากได้ความหอมความหยังก็ใส่น้ำปลาลงไปจักเหยาะหนึ่ง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเด้สำคัญแรงใส่เส้นบักหุ่งลงไป เอายั่วอีกเที่ยหนึ่งบาดนี้ อื้อ เบิ่งสีสัน โอ้ยน้ำลายแตก พากไปน้ำลายแตกไป เสร็จแล้วก็เทลงถาด หาผักหาหยังมาแกล้ม คันอยากมักใส่ขนมเส้นก็ใส่ อยากใส่หยังก็ใส่ หน้าตาแบบนี้กินจนเบิดจ้า ตอนบักเขือเคือเกือบบ่เหลือ。